Sam Star Podcast.
สวัสดีครับ ผมอาจารย์วิโรจน์โสวัณณะครับ
เรื่องของความร้อนแรงที่รุมเร้า เร่งรัดเกี่ยวกับเรื่อง การเปลี่ยนแปลงขั้วทางการเงิน หรือการเปลี่ยนแปลงทิศทางใหม่ เกี่ยวกับการล้มล้างระบบทางการเงิน กำลังมีผลอย่างมากมายทีเดียวในความไม่แน่นอน ฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องเริ่มระมัดระวัง และฝึกที่จะปรับตัว ที่จะต้องรีบนำมาปฏิบัติในขณะที่การเปลี่ยนแปลงกำลังครุกรุ่น เช่น อย่าก่อหนี้ เพราะการก่อหนี้นั้นคือการใช้เงินในอนาคต และในอนาคตเราจะไม่มีเงินใช้ จงออมก่อนแล้วใช้เงินที่เหลือจากการออม และเงินของเราก็จะรักเรา แล้วเงินเขาก็จะพาเพื่อนๆของเขามาอยู่กับเราด้วย จงทำงานเพื่อเน้นประสบการณ์หาตัวตนให้เจอ และสร้างตัวตนด้วยการสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นและงานที่ทำ และเมื่อนั้นเงินทองเขาจะชอบ จะคิดจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องเงิน ให้นึกถึงอนาคตวันข้างหน้าเสมอ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการกระทำในวันนี้ จงจบเรื่องการเงินให้เร็วที่สุด Be the best, be the youngest ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามครับ
Sam Star Podcast.